ไม่ตัดนิดนึงเข้า
เปิดยัง เดี๋ยวก่อนนะ รอหนึ่ง เอายัง
พร้อมไหมครับพร้อมไหมฮะ พร้อมนะครับ ครับ
เป็นไงครับอุ้มตื่นเต้นไหมครับกับการผจญภัยครั้งที่2ในเจลีกครั้งนี้ครับผม
ครับก็ รู้สึกดีใจมากกว่าครับที่มีโอกาสได้กลับไปเล่นในเจลีกอีกครั้งครับก็ต้องขอบคุณทางโยโกฮามาเอฟมารินอสแล้วก็ SCG เมืองทองครับที่ทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นก็ส่วนตัวดีใจครับไม่ได้ตื่นเต้นอะไรก็ ดีใจที่มีโอกาสได้กลับไปเล่นในเจลีกอีกครั้งครับขอบคุณจริงๆครับ
นี่คือ1ใน2ทีมประวัติศาสตร์ของเจลีกครับที่ไม่เคยตกชั้นในรอบ 26 ปี เป็นไงบ้างครับกับการได้ไปเล่นกับทีมประวัติศาสตร์ครั้งนี้
ครับก็ เป็นทีมที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากครับสำหรับโยโกฮามาเอฟมารินอสก็ ส่วนตัวพยายามจะทำให้เต็มที่ครับแล้วก็ดีใจที่มีโอกาสได้ไปอยู่กับทีมใหญ่อย่างโยโกฮามาเอฟมารินอสครับ
ฝั่งของโยโกฮาม่าฮะความคาดหวังกับธีราทรนะฮะคาดหวังแค่ไหนในปีหน้าครับ
ティラトンさんについてはどんな期待をしていますか？
代表チームとマントンでプレーしたプレーをそのまま、プレーしてもらえれば、マリノスにとってすごく貴重な戦力になると思いますので。
ก็เห็นผลงานของคุณธีราทรตั้งแต่สมัยอยู่เมืองทองแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าเล่นแบบนี้ให้เราได้ก็โอเคแล้วค่ะ
ครับผมทางฝั่งพี่เป้ครับ การปล่อยธีราทรต่ออีก1ปีนะฮะก็เป็นผู้เสียสละอีก1ปีฮะ
ตอนนี้เรารู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจกับตัวนักเตะนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางสโมสรใหญ่อย่างโยโกฮาม่านะที่สนใจเขาจริงๆจังนะครับ ซึ่งเราก็ตอบรับข้อเสนออยู่แล้ว ตอนนี้เอาเวลาชื่นชมกับดีลนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นค่อยปรึกษากับโค้ชอีกทีว่าเราจะแก้ไขสถานการณ์ไง เพราะจริงๆแล้วเป็นการดีลที่ ใช้เวลาไม่นานนะครับ แต่ก็ยืนยันกับทางแฟนบอลเมืองทองนะครับ แล้วก็ผู้เกี่ยวข้องว่าเราจะต้องมีตัวแทน แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อทดแทนให้ธีราทรเขาเล่นฟุตบอลที่นู่นอย่างสบายใจ แล้วก็ประสบความสำเร็จกับสโมสรใหม่ด้วยครับ
ถามธีราทรครับอีกเรื่องหนึ่งได้คุยกับเจไหมครับในการเล่นกับโคจิมิโยชิเพราะว่าเขาก็ย้ายมาร่วมทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเหมือนกัน
ครับส่วนตัว เจชอบมากเลยแล้วก็ เจเหมือนเชิดชูกับโคจิมิโยชิมากครับก็เป็นนักเตะที่เก่งมากที่เจแบบชื่นชมมากแล้วก็เขาก็ดีใจกับผมที่มีโอกาสได้ร่วมเล่นกับนักเตะที่เขาคิดว่าเก่งที่สุดสำหรับเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยผมก็ดีใจครับที่มีโอกาสได้เล่นร่วมกับ โคจิมิโยชิแล้วก็เพื่อนร่วมทีมทุกคนอะไรเงี้ยครับก็ต้องไปปรับ แท็กติกแล้วก็ การยอมรับของเพื่อนร่วมทีมอีกทีนึงครับก็ฝากไว้ด้วยครับ
ฝากอะไรถึงแฟนบอลเมืองทองที่ติดตามเราแล้วก็แฟนบอลของต้นสังกัดใหม่ด้วยครับ
ครับก็ฝากแฟนบอลเมืองทองนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมเมืองทองต่อไปครับก็เชื่อว่าปีนี้ก็ ทีมเมืองทองอาจ น่าจะกลับมาเป็นแชมป์ได้ครับก็ยังมั่นใจในศักยภาพผู้เล่นที่ยังมีอยู่แล้วก็ได้พี่มุ้ยกลับมาด้วยแล้วก็มีตัวที่ผู้เล่นเสริมเข้ามาก็เชื่อว่าทดแทนการขาดหายไปของผมได้แล้วก็เชื่อว่าจะพาทีมเมืองทองเป็นแชมป์ได้ในปีนี้ครับแล้วก็ฝากแฟนบอลโยโกฮาม่าเอฟมารินอสด้วยครับก็ ช่วยเชียร์ผมด้วยครับก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับ กัมบาริมัส
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
頑張ってください。<laughs>